บด,ดีปร่งรัศมีเนื้อลายไม่ขาสมกับคำว่าเพื่อพวงประชาเทพผู้เที่ยงธรรมรวมสามัคคีสร้างไตรภาคีมีอุดมการนุนนำเพื่อความเป็นธรรมปกป้องคุ้มครอง ให้แรงงานก้าวสู่สากลพัฒนาเกิดผลลูกจ้างทุกคนนั้นต้องปลอดภัยเทศสามองนี้คือสัญญาณและความร่วมแรงร่วมใจพัฒนาชาติไทยให้เจริญสู่สังคมยุ